ดีครับผมวันนี้อยู่ในเกม99วันในป่าแล้วทุกคนก็ในวันนี้เราจะไปตกปลาในบ่อลาวากันทั้งหมดนะเห็น FC บอกว่ามันมีปลาทุกคนมาดูกันว่ามันจะมีปลาอะไรบ้างในบ่อทั้งหมด เลยไปตกที่ดินแดนภูเขาไฟกันผมจะตกให้มันได้ทุกชนิดอะไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะทุกคนเพราะไม่มีกระดานบอกหรือมันมีบอกเดี๋ยวค่อยดูกันเพราะนั้นอาชีพที่เหมาะกับการตกปลามีอยู่อาชีพเดียวทุกคน นั่นก็คืออาชีพนักตกปลาแล้วมันอยู่ตรงไหนของโลกวะเนี่ยบอสเนี่ยเจอแล้วฟิตแมน ไปเลยผมเวล2พอดีด้วยนะ เออลุย ผมให้1คนนะผมมาเลยพ่อหนุ่มอัศวินพ่อหนุ่มชุดเขียว <laughs> โอเคภารกิจหลักเราไม่มีอะไรทุกคนอัพแคมป์ไฟให้แม็กแล้วก็ไปตกปลากัน ไหนมันมีอะไรบอกไหมนี่ไงทุกคนมีเพิ่มมา2ตัว ปลาใหม่เพิ่มมาอีก2ตัวครับผมเป็น ปลาไหลกับปลาปิรันย่าปะเนี่ยมีอยู่2ตัวนะทุกคนเดี๋ยวไปตามหากัน เพิ่มมา2ตัวไม่รู้ว่ามีปลาลับอีกหรือเปล่านะต้องไปหากันดู เรียบร้อยมีคนตุยครับผม โอ้ว่าแล้วเขาโดนไอโบฆ่าตุยทุกคนผมไม่มีอาวุธเหมือนกันนะ เวล4เลยไหมเรียบร้อยคนเวล4เลย เก็บเพื่อนไปด้วยไปจนภัยกันต่อ อ้าวเขาออกไปแล้วทุกคนผมนึกว่าเขาจะอยู่ด้วยสุดท้ายแล้วก็โซโล่ครับผมเขาออกไปแล้ว นี่ผมเดินมาแดนลาวาแล้วทุกคน คิดว่าน่าจะตกได้ละมั้งบอกแค่เนี้ย ผมว่างั้นแหละทุกคนนี่มันมีเหมือนเป็น ขึ้นน้ำบนเลยตรงนี้ ใช่หรือไม่ ไม่เกี่ยวให้ต้องรอนานหน่อยทุกคนปลา2ตัวนะในบ่อแห่งนี้ ผมมีแค่เบ็ดเวล1ซะด้วย เขาบอกรอนานหน่อยครับพี่ จะดูกันจะนานแค่ไหน อุ้ยมาแล้วอู้ เหมือนจะยากอยู่นะทุกคน อึบ อึบ <laughs> ได้แล้วปลาอะไรอ่ะ อ๋อเหมือนโอ้ยแมงป่องมา เหมือนจะเป็นปลาไหลลาวานะทุกคนเหมือนในบ่อน้ำแข็งแต่นี้เป็นลาวาแทน ได้แล้วตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งครับผม ก็ดูจะไม่ยากนะเนี่ยเอาไปเอามา เดี๋ยวลองไปย่างกันทุกคนหน้าตาจะเป็นยังไง แต่เหมือนให้เวลไม่ค่อยเยอะนะเดี๋ยวผมไปอัปเดตก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาตกอีกรอบ โอ้หีบครับผมตรงนี้เหมาะกับการตกปลามาก โอ้ย ติดไฟ ร้อนเลย ร้อนรุ่ม โอ้ได้ระเบิดไฟมาไม่ของไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคนของชิ้นนี้ คือมันเผาศัตรูหายไปเลยอะไม่มีซากให้เลยนะ กับดักระเบิดแมกมาครับผม วางระเบิดไปที่บ้านนะผมระเบิดแมกมา นี่ไงผมปิ้งละเป็นคุกเอล โอ้ไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นนะให้กลางๆนะคนไม่ได้เยอะมาก เอาเป็นว่าตกบ่อธรรมดาคุ้มกว่าแต่เราได้มาแล้วตัวหนึ่งเนาะขาดอีกตัวหนึ่ง นี่ขอไปฟาร์มของก่อน เจอกล่องทองในเขตสีเขียวทุกคน ขอเป็นกระเป๋า25ไม่ก็ขวดแดงอุ้ยน้ำมันคุ้มอยู่ อุ้ยแล้วที่ไปเหยียบระเบิดผลแล้วทุกคน ระเบิดแมกมาเราโคตรแรง ถูกแผดเผาครับผมลัทธิ มากี่ตัว อีกตัวหนึ่งโดนอันนี้ตุย ตัวนี้โดนเผา โดนย่างไหม้เกรียมเลยครับผม โอ้ย ข้อเสีย อ๋อ ที่ว่าเจมเผาไปด้วยยังอยู่ทุกคน นึกว่าไม่อยู่ นี่แล้วที่เราเก็บไว้นะ ไปบูชายันด้วย ทำ quest ตอนนี้เราอัปเดตเวล6ก่อนนะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปตกรวดเดียว ไม่ใช่เบ็ดเวล6เบ็ดเวล3 level up แล้วทุกคน น้ำมันนี่เดี๋ยวเราเก็บไปนั้นนะทุกคน เก็บไปเผาไอเตาปฏิกรณ์ทำ quest ด้วย จะมาตกปลาหรือมาทำ quest ได้เนี่ย นี่ไงคนได้มาแล้ว1อัน เหลืออีกตัวหนึ่งนะ อัปเกรดเบ็ดก่อน เอาผิดอันเว้ย เจ้ากวางสวัสดีครับผม ผมว่าเราอยู่ในบ้านนี้ก็อยู่ได้นะทุกคน เพราะว่ากวางเข้ามาไม่ได้ กูดล็อตมาแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปตกในบ่อไกลๆหน่อย ไปหาปลาม่วงทุกคน เดี๋ยวเราจะได้อัพเร็วๆ นี่ปลาม่วงตกไม่กี่ตัวก็ max แล้ว เวล up แล้วทุกคนง่ายมาก เวล2 up อย่างง่ายเลยครับพี่ เดี๋ยวเข้าไปเอาของในนี้ก่อนแล้วกัน ก่อนไป จริงๆก็ต้องเคลียร์ลัทธินะทุกคน เอาไปบูชายันให้หมดเลยพวกนี้นี่ medkit สวย เพิ่งได้ยานแรกมาเล่นตั้งนาน ทำไมผมเปิดได้แต่ไฟฉายไหมเนี่ยวันนี้นี่ ไฟฉายย่อส่วนเหรอ อนาคตเนี่ย ผมว่าเราต้องทำเครื่อง warp นะเนี่ยทุกคน เพื่อที่เราจะ warp ไปเขตลาวาได้ ไปทำ quest ด้วย แล้วก็ตกปลา อัปเดตครับผม เวล max ได้มาแล้ว strong rod เป็น strong rod ที่ล่องหนซะด้วยทุกคน โคตรเท่เบ็ดไรวะเนี่ย <laughs> เราไปตกบ่อที่มันกว้างๆ มันไงบ่อตรงนั้น มาดูกันเราจะได้ปลาที่เราต้องการไหมทุกคน เอา ลาวา มีแต่ลาวา ต้องตกบ่อนี้เปล่า ถึงจะมีตัวอื่น เดี๋ยวลองดูทุกคน คือบ่อมันเกิดใกล้กันมากอะ นี่ขนาดชีพนักตกปลาเนี่ย เรามีโอกาสเจอปลาเร็วขึ้นนะทุกคน ข้างใต้ก็ไม่มีอะไรเรียกว่าส่องไปดูข้างใต้น้ำทุกคน เฮ้ย ตื้นๆเอง บ่อลาวาตื้นๆทุกคนไม่ได้ลึกนะ ถ้าลึกนี่เราน่าจะจม มันมีปลาหรือเปล่าเนี่ย ผมเหวี่ยงนานแล้วนะ หรือบ่อนี้ไม่มีทุกคน บ่อนี้น่าจะไม่มีปลาหรือเปล่า ใช่ บ่อนี้น่าจะไม่มี ผมว่าต้องไปบ่อนี้ นี่ต้องบ่อพวกนี้ บ่องั้นไม่น่าจะมี เมื่อกี้รอนานแปลกๆนะ ได้ โอ้ เรดิโอมาทุกคน เห็นไหมบ่อนี้เจอเร็วกว่า ผมว่าบ่อนี้น่าจะไม่มีนะ หรือมันมีเขาไม่แน่ใจ แต่ว่าบ่อนี้เจอเร็วกว่านะทุกคน บ่อนี้ตกไม่เจอเลย มีแต่แมงป่องอยู่ในนั้นนะ แมงป่องถือว่าแผดเผา เพื่อนผมว่าปลาตัวสุดท้ายน่าจะยากแล้วเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้เนี่ย ผมว่าน่าจะตกยากละ หรือไม่ได้อยู่บ่อนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนบ่อนะ ถ้าตกนานๆแล้วยังไม่ได้ มาอีกตัวครับผม ไม่มีอ่ะ มีแต่ปลาลาวาทุกคน บ่อนี้เหมือนจะไม่เจอ เดี๋ยวเปลี่ยนบ่อดีกว่าทุกคน หรือเราต้องตกบ่อนี้ถึงจะมีโอกาสเจอ แต่ตอนนี้ไม่ได้ผมละทีเยอะมาก ถอยก่อนไม่ได้ มืดแล้วด้วย อู้ ลานแมงป่อง เดี๋ยวมาเคลียร์ เดี๋ยวมาเคลียร์ ผมว่าจริงเราควรทำซุปมาก่อนนะเนี่ย จะได้มีอาหารกินมาเยอะๆ ผมจะทำหม้อซุปก่อนแล้วกันนะทุกคน จะได้ทำอะไรสะดวกหน่อย ไม่ต้องกลับมาบ้านบ่อย อุ้ยเจอกล่องแดงทุกคน จะมาหาไม้แต่ดันเจอกล่องแดงแฮะ เปิดหน่อยแล้วกัน ได้เลื่อยจะดีสุดตอนนี้ ถ้าได้เลื่อยจะดีมาก โอ้แล้วได้เลื่อยครับผมสวย หาไม้ไม่ยากแล้วกลับแคมป์เลยทั้งนั้นทุกคน กลับแคมป์กลับแคมป์ไปตัดไม้เอาดีกว่า มีอะไรไหมตรงนี้ มีน้ำมันอีกถังหนึ่งอะกระสุนปืนด้วย เอาโลภมากลาภหายเนี่ยตอนนี้เราอะ <laughs> เกือบตุยทุกคนโลภมากลาภหาย ความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ จังหวะนี้จุกหนีครับผมไปแล้ว ทำหม้อซุป แล้วก็แปลง แล้วก็ค่อยมาอัปเกรดโต๊ะกัน โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเก็บลัทธิไปบูชายันเอาจี้มาดีกว่านะ ไปทำเครื่องวาร์ปกัน เก็บมาให้หมดครับผม จากนั้นก็ไปที่แดนลาวากันนะผมวันนี้ เก็บของไงเนี่ยไม่ลงมาเนี่ย ผมต้องไต่แท่นหินขึ้นมาหยิบเอาอะ ได้จี้มาอีกหนึ่งอันนะผม บูชายันลัทธิกัน เอาจี้เพิ่ม ลงไปให้หมดเลยพวกเองนะ 15 ตัว อีกตัวหนึ่งทุกคน ก็จะได้จี้ไม่ก็แฟกเมนต์เพิ่ม ไปหาก่อนเนี่ยโบสถ์เคลียร์โบสถ์หน่อยดีกว่า ไม่แน่ปลาตัวท้ายอยู่แถวโบสถ์หรือเปล่าทุกคน เดี๋ยวลองเคลียร์โบสถ์ดู โอ้ได้จี้ จี้น่าจะพอมั้งเนี่ย พอแล้วทุกคนเครื่องวาร์ป โบสถ์บ่อลาวา เปิดหีบด้วย ถ้าได้กระเป๋ามาผมยังไม่เก็บนะทุกคน เดี๋ยวมันย่างปลาเราหมด เราได้จริงด้วย ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวลองตกบ่อนี้ดูทุกคนมันมีอะไรบ่อนี้ เบ็ดตกปลาผมอยู่ไหนเนี่ย สตรองลอส อยู่นี่ ลองตกดูซิได้อะไร มืดแล้ว เจ้ากวางมาหรือเปล่าเนี่ย แล้วมาจริง ฮิว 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 อู้ อู้ มันเข้ามาได้ด้วยทุกคน โอ้ my god จุก จุก ออด แอด ออด แอด อยู่ตรงนั้นไปแหละเองนะ กินข้าวก่อน ตกปลา เฮ้ย กวางหาย อ๋อ ยังอยู่ นึกว่าวาร์ปมาหลอยหลังซะละ กวางไม่พอมีโบอีก อยู่ฝั่งตรงข้ามโบมันจะจมลาวาไหมเนี่ย นี่ไงโบมาทุกคน โบติดไฟซะด้วย ร้อนแรงเลยโบ โอ้โห โบเผาไหม้ มันมีปลาทุกคนบ่อนี้มันต้องมีสิ นานอยู่แล้วเนี่ย เรียบร้อยโบย่างแล้ว กินโบย่างดีกว่า เหมือนจะนานเกินไปทุกคน เอาเป็นว่าไปบูชายันก่อนแล้วกัน เรามาตกในบ่อบูชายันดูนะ เอาผมเผลอทิ้งจี้ไปทุกคน จี้เกียนมันน่ะ ลงไปเอาไม่ได้ด้วย หนักเลยจี้ทั้ง3อันผม ทุกคน <laughs> เผลอเผาจี้หมดแล้ว โอ้ ชีวิตน้องชีวิต นี่ไงกดรัวๆไม่ดูอะไรอะเรา หาใหม่ก่อนตอนนี้ ใช้เลื่อยตีถึงไหมทุกคน ถึงครับ ใช้เลื่อยตี ไม่ต้องขึ้นไปตีเองนะ ได้จี้มาแล้วสวย คอร์สโบร อุ้ย กวางก็มา เออผู้ชมผมว่าเราอยู่บนนี้ได้อยู่นะเนี่ย เอาที่รอดตอนกลางคืนอะอยู่บนนี้เอา โอ้ผู้ชมกวางมันอะไรวะเนี่ย ผมเพิ่งมาเห็น โอ้กวางเกิดแล้วติดครับผม กดขึ้นบนแล้วมันติดบั๊กทุกคน มันเข้ามาตีผมไม่โดน เรียบร้อยดิเราอะเข้ามาไม่ได้ดิไอ้น้อง เดี๋ยวกลับไปบูชายัญแล้วก็ไปที่แคมป์ดูกว่าทุกคนเนาะ พอละ ทำเครื่องวาร์ปกันก่อน I believe in the fly ลัทธิผมเป็นอะไรอะทุกคน เหมือนเขาอยากจะเล่นเนาะ ลัทธิวันว่างๆของลัทธิเวลาตุยทุกคนเขาทำอย่างนี้กันนะ หมุนหมุนหมุนแล้วก็หมุนหมุนหมุนพอเถอะ โอเคเราไปเขตลาวาไปวางเครื่องวาร์ปกัน ผมว่า ไลออนน่าจะอยู่ในบ่อธรรมดาแหละ แต่ใช้เวลาตกเฉยๆนะทุกคน อ้าวเราวางข้างในไม่ได้ ต้องวางหน้าถ้ำเหรอ อ๋อ ต้องวางไว้หน้าถ้ำเท่านั้นทุกคน วางข้างบนไม่ได้ โอเค ลองตกในบ่อนี้ดิ มันมีปลาเปล่าบ่อนี้ทุกคน โอ้ มีตรงนี้ นี่ไง ผมว่าบ่อนี้ต้องมีแล้วแหละ เจ้าปลาอีกตัวหนึ่ง ผมว่าน่าจะเป็น lionfish เปล่าคุณผู้ชม ลาวา lionfish แต่ลาวาเอล อะไรอะ นี่ไง เอ้า ได้แล้วทุกคน เออ พอจะได้ก็ง่ายอย่างนี้เลยอะนะ เอาเรียบร้อย ปลาครบแล้ว ได้จากบ่อลาวาตรงนี้ทุกคน ตกง่ายๆนะ งั้นเดี๋ยววางเครื่องวาร์ปไปแถวนี้แล้วกัน เอาไปขึ้นวางด้านบนได้ไหม ไปวางด้านบนได้หรือเปล่าทุกคน ลองดูกัน เออ แค่ถือขึ้นมาก็น่าจะวางไม่ได้แล้วไหม โอเค วางไม่ได้ครับผม ด้านบน เย่ตกปลาครบแล้ว บ่อลาวามีแค่นี้นะทุกคนปลา อีกสักนิดนึงก่อนไปแล้วกัน โอ้ย นี่ต้องเชื่อมไฟด้วย ถึงจะได้ปลาเร็วขึ้น lionfish อยู่บ่อลาวานี่เองทุกคน บ่อน้ำตกตรงนี้ น้ำตกลาวานะ บ่อธรรมดาเยอะ เหมือนจะเจอยากกว่า นี่ทุกคนตกปลาตอนกลางคืนแบบง่ายๆ ขึ้นมาบนนี้ <laughs> เจ้ากวางทำอะไรเราไม่ได้ทุกคนดู easy bro ทั้งกวางทั้งเจ้าหมาผู้ชมเจ้าโบ ผมตกปลาชิวอะ มีต้นไม้อยู่ใกล้ๆ ตกปลาชิวๆครับผม อ้าว แล้วที่เป็นอะไรกันแล้วไม่รู้ทุกคนดู จริงๆเป็นบอลเลย เดี๋ยวไปเช็ค ลิสต์ปลากันทุกคน ปลา2ตัวนะที่เราตกมา ครบแล้วทุกคนเนาะ นี่ไปปลาใหม่2ตัวครบแล้ว มีอะไรอะ ปลาไหลลาวาเนาะ แล้วก็ lionfish ปลาสิงโตทุกคนที่อยู่ในบ่อลาวา ครบแล้วนะ โอเคท่านผู้ชมก็ประมาณนี้สำหรับการตกปลารอบนี้ เรียกว่าสุดเอาเรื่องมากบอกเลย ก็ไม่หา เอาจริงก็ไม่ได้ตกยากนะคนปลา เหมือนในปลาเอลเนี่ยจะอยู่ในบ่อธรรมดาแบบอยู่ข้างหน้าของเขตภูเขาไฟครับผม แต่ว่าผมคิดว่าเขตข้างหน้าก็มีโอกาสได้ตัวนี้ lionfish เหมือนกัน แต่ถ้าแบบอยากได้เจอง่ายก็ไปตกที่บ่อเป็นน้ำตกลาวาตรงนั้นทุกคนที่ผมไปตกอะนะ น่าจะเจอง่ายกว่า โอเคผมคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ร่วมติดตามกันแล้วก็กริ่งพลาดคลิปใหม่ผมเจอใหม่คลิปหน้านะสำหรับนี้ไปแล้วผมบาย เจอกัน